รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการวาดวิทย์นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะกำลังเถียงอีกละเถียงตลอดเลยเถียงทุกวันครับไปดูสารคดีหนึ่งมามีตากล้องถ่ายชีวิตสัตว์ครับที่ทุ่งหญ้าสวรรณามีสิงโตเข้าไปจู่โจมกินม้าลายโอ้โหม้าลายร้องขอชีวิตช่วยด้วยช่วยด้วยอันนี้แปลมาให้นะครับช่วยด้วยช่วยด้วยแต่คนที่ถ่ายทำเนี่ยไม่ช่วยเลยครับทำได้ยังไงครับเนี่ยยืนดูม้าลายทั้งตัวถูกกินไปต่อหน้าต่อตาแต่มารู้ทีหลังครับว่าเรื่องแบบนี้นะครับในธรรมชาติเนี่ยเราได้แค่เฝ้าสังเกตมองดูอย่างเดียวครับไม่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเพราะมันคือการถ่ายทอดพลังงานของสัตว์นั่นเองครับพลังงานของสัตว์ตัวหนึ่งกลายเป็นของอีกตัวหนึ่งนะครับและเรื่องราวเหล่านี้จะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับเรามาพร้อมกับครูสาวแสนสวยครูวาเลนไทน์นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วหยิบปากกาขึ้นมาครับแล้วมาวาดวิทย์กันครับ พี่วาครับ
ทำไมล่ะคะไปเถียงใครไปอีกแล้วคะเนี่ย
ถ้า พี่ต้องช่วยแล้วนะครับ
ค่ะ
สิงโตมันจะไปขย้ำม้าลาย โอ้
ให้เขากินกันไป
อะไรอ่ะไม่สงสารม้าลายเหรอ
มันเป็นความสมดุลในธรรมชาติ
การกินแล้วเราเข้าไปยุ่งไม่ได้หรือไม่ควรยุ่งหรือยังไงครับพี่วาครับ
เอาอย่างนี้เลยคิดว่าการกินเนี่ยเป็นสิทธิส่วนบุคคล การที่พี่จะกินแล้วอ้วนขนาดนี้ก็เป็น
ทำไมต้องพูดเข้าข้างตัวเองตลอดอ่ะ
สิทธิส่วนบุคคลฉันจะกินเท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้
สัตว์เขาจะกินอะไรกันก็ได้เรื่องของเขาอ่ามันคือการส่งต่อพลังงาน
อืมนะฮะ พลังงานของสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นของอีกตัวหนึ่งไงไม่งั้นมันก็ดำรงชีวิตไม่ได้แต่มันก็น่าสงสารไงโอ้นะฮะ
ใช่ถูกต้อง ไม่ต้องสงสารทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บตาย
งั้นเราตายตอนนี้เลย
ใช่เพราะฉะนั้นใครจะมากินครูได้เลยนะคะครูยอมค่ะ
เอา โอเค
<laughs> นะคะ
แล้วเขาก็ยังพูดอย่างนี้ต่ออีกครับว่าพี่วาครับว่าพลังงานที่พวกเราใช้ขยับตัวร่างกายอย่างเงี้ย
อืมอืมฮึ
มันมาจากดวงอาทิตย์
อ
อ่าพอแสงมาปุ๊บื ครั้งที่แล้วงานพี่วาสอนแม็กใช่ไหมพืชก็เปลี่ยนพลังงานปุ๊บนะอ่าเปลี่ยนแสงกลายเป็นพลังงานในน้ำรูปน้ำตาลกลูโคส
ม อ่าอ่าอ่า อืม อืม
ผลิตน้ำตาลกลูโคสแล้วก็ขนส่งในซูโครส
อืม
แล้วไปเก็บในรูปแป้งแล้วมันก็มากลายเป็นพลังงานของเรา
อืม อ่าฮะ
เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องในวิชาชีวะยังไงครับพี่วาครับ
มันเชื่อมโยงกันอ่ะถ้าพี่วาจะพูดอย่างนี้ว่าในระบบนิเวศ
อ่าฮะ ครับ
ในระบบนิเวศเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต
ความสัมพันธ์ของสิ่ง
กับสิ่งแวดล้อม
สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม
อ่ามีความสัมพันธ์กันอ่าเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมด้วย
อ่าฮะ ครับ
อ่ะคราวนี้เริ่มจากดวงอาทิตย์
ครับผม
สัมพันธ์กับเราโดยเขาเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานหลักใช่ไหม
แหล่งพลังงาน
เป็นแหล่งสร้างพลังงานที่ยิ่งใหญ่อ่าสร้างพลังงานที่ยิ่งใหญ่มาให้ต้นไม้ต้นไม้ชอบมากดูดกลืนแสงได้
ที่ให้มาที่โลกนี้เลยอ่าฮะ ครับ ต้นไม้ อ๋อแมวแมวอ๋ออ่าฮะ
สร้างอาหารถูกไหม อ่าเราก็เลย
ครับ
มีการเอาอาหารเนี่ยมาใช้ประโยชน์
เอาอาหารมาใช้ประโยชน์
โดยการส่งต่อกัน
ครับผม
อย่างนี้ค่ะในรูปการกินกัน เราไปทบทวนนิดนึง
ครับ
ว่าในระบบนิเวศเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันสามกลุ่มจำได้ไหม
สามกลุ่มอ๋อ
อ่ากลุ่มอะไรบ้างกลุ่มอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์หน่อยมีความรู้ละ
นะ มามามา
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์คือผู้อะไรนะ
ผู้ผลิต
ผู้ผลิตผู้ผลิตเป็นคนเปลี่ยนสาร
อนินทรีย์ให้กลายเป็นสารอินทรีย์
อ่าสารอินทรีย์
เฮ้ย
อ่า
สุดยอดอ่ะ
เก่งมากอ่าคราวนี้โปรดิวเซอร์เนี่ยมีใครบ้างนะ
ใช่ครับ มีอ่าก็เป็นผู้ที่สังเคราะห์แสงอ่ะสังเคราะห์ด้วยแสงได้ก็คือพืชแล้วก็เป็นสาหร่าย
อ่าใครได้ อ่า อ่าและก็มีพวกสาหร่ายสีเขียวแกนน้ำเงินด้วยนะ
นะ อ๋อก็คือไซยาโนแบคทีเรีย
อ่าใช่
อืม
ไซยาโนแบคทีเรียก็สังเคราะห์แสงเยอะและมีโปรโตซัวตัวหนึ่งด้วยนะที่สังเคราะห์แสงได้จำได้ไหม
ครับผม อ่ายู
ยูยูอะไร
ยูกรีนา
อ่า
อืมยูกรีนา
ยูกรีนาบางคนยายาย่าอันนั้นเราเล่นนะคะ
<laughs> นะ
อ่านี่ก็สังเคราะห์แสงได้
ครับ
คราวนี้เมื่อมีการสังเคราะห์แสงก็มีการเปลี่ยนพลังงานแสง
ครับ
เป็นพลังงานเคมีในรูปสารพลังงานสูง
พลังงานเคมีอืมนะฮะ
แล้วก็มีการส่งต่อพลังงานในรูปของการกินกัน
ครับผม ก็คือ อ่าที่สังเคราะห์ด้วยแสง
พืชเนี่ยกินแสงมาละอ่าตอนนี้พลังงานเก็บอยู่ที่พืชละ
โอเค ได้เป็นสารอินทรีย์แล้วพวกนี้ไปกินกันต่อเองอืมนะครับ
อ่าแล้วก็มีการกินกันต่อโดยเราเรียกการส่งต่อพลังงานไปที่ผู้บริโภค
อืมผู้บริโภค
ผู้บริโภคเรียกว่า consu อะไรคะ
คอน sumer ครับผมอื่
อาคราวนี้เรามาพูดละเอียดนิดนึง
ม ครับ
ผู้บริโภคเนี่ยก็คือพวกโปรโตซัว
โปรโตซัว
และก็พวกสัตว์
พวกสัตว์
ผู้บริโภคเนี่ยจริงๆเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มพี่แม็ก
ครับผมสี่กลุ่ม
บริโภคพืชอย่างเดียวเลยเราเรียกผู้บริโภคพืชว่า herbivore
Herbivore
herb ฮะ herbivore อ่ากินพืชอย่างเดียวเลยเช่นอะไรเช่นอะไร
ก็คือพวกกินพืชอย่างเดียวเลย เอาเนื้อสัตว์ให้คือกรีดใส่เลยนะกรีดเลย
กรีดเลยไม่ได้เพราะว่าถือศีล
<laughs> ถือศีล
อ่า
นะฮะ
เช่นม้า
ม้าอืมก็จริงเนอะก็เราคงไม่เคยเห็นม้าไปกินใครอ่ะ
อ่า อ่ะวัว
วัว
อ่าเต่ากระต่ายแบบนี้นะคะเป็น herbivore
กระต่ายกระต่ายอืม แมวอ่ะ
แมว แมวแมวกินปลาทูนะ
เอาแมวกินปลาทูใช่ไหมโอเค
อ่าสัตว์ที่กินพืชเนี่ยทางเดินอาหารเขาจะสั้นหรือยาวพี่ลองเดาสิ
อ่ะฮะ ลำไส้น่าจะต้องยาว
ใช่เก่งมาก
เพราะว่าต้องดูดซึมอาหารเป็นระยะทางที่ยาว
ใช่ ต้องบอกว่าที่ยาวไม่ใช่เพราะพืชดูดซึมอาหารเพราะว่าย่อยยาก
ย่อยยากอ๋อกว่าที่จะแบบ
ใช่
เอาสารอาหารออกมา
ควายมีกี่กระเพาะพี่แม็กควาย
<laughs> สี่
จริงๆแล้วควายมีกระเพาะเดียวเนี่ยไม่ใช่ควายไม่รู้ ควายกระเพาะเดียวแต่ว่าหลอดอาหารของเขาอ่ะมันพองตัวขึ้นมาคล้ายกระเพาะเขาเรียกว่าควายมีสี่ทางเดินอาหารเขาต้องยาวขึ้นเพราะว่า
อ๋อ นะฮะ
พืชเนี่ยมันย่อยยากเวลาเรากินผักกินอะไรมันย่อยยาก
อ่าฮะ อืมอืมอืม
อ่าแต่ว่ามันก็มีประโยชน์ในการมีไฟเบอร์แต่มันย่อยยากกลุ่มแรกคือ
อ่าฮะอ่าฮะ
herbivore ทานพืชอย่างเดียวนะเป็นมัง
ครับ อ่าฮะ
อ่ะ herbivore กลุ่มที่สองกินสัตว์อย่างเดียวเลย
กินสัตว์อย่างเดียวเลย
เรียกว่า carnivore
อ่า โอเคเป็น
ไม่ใช่กินรสนะคะ
ผู้บริโภคสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่ carni คือเนื้อ
carnivore มันคล้ายๆกับไอละครสัตว์ carnivore อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเออเนอะนะฮะ carnivore นะฮะอืม
ใช่ใช่อ่า carni คือเนื้อคือสัตว์อ่ะ
คานิคากิคานิคากิ <laughs> จำไปเลย
อ่ะเอออื มนะคะ มันเริ่มมองที่ขาใช่แล้วค่ะอ่ะ
หิว หิวหิว
carnivore คือเป็นกินสัตว์อย่างเดียวอ่ะเช่นใครบ้างกินสัตว์อย่างเดียว
อ่าฮะครับ อ่าสิงโต
อ่าเจ้าป่าเจ้าป่าจะแบบสิงโตเสือชีต้าอย่างเงี้ย
โอ้เจ้าป่า อ่าฮะ
เขาต้องกินสัตว์คือเสือชีต้านี่วิ่งเร็วที่สุดในโลก
ใช่ ปับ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 
จะให้เขาวิ่งมากินผักกาดมันใช่เหรอ
จะไปซุ่มโจมตีผักกาดเพื่ออะไรอ๋อนะฮะซุ่มโจมตีต้นไม้ไม่ได้ใช่
เออไม่ได้ สิงโต ใช่ไหมเออวิ่งรุมแครอทเนี่ย <laughs> เสียเสียเลย
อยากนึกภาพแครอทวิ่งหนีอะ
เออโอ้นั่นน่ะสิน่าสงสารเอ็นดูนะอ่ะต่อมาอย่างเช่นพวกเราอ่า
นะฮะ อ่า
เรากินทั้งอะไร
พืชและสัตว์
เราเรียกว่าโอมกินหมดเลย
อืม โอ้โห omnivore นะฮะบริโภคทั้งพืชและสัตว์ใช่ไหมครับ
omnivore อ่า ใช่ค่ะเรียกว่า omnivore กินหมดเลยนะ
อื ม ครับ
อ่ะคราวนี้กลุ่ม
โอ้แต่อันที่สี่นึกไม่ออกเลยอะ
กลุ่มสุดท้ายกินซากค่ะ
กินซากทำไมกินซากอะไม่เรียกว่าเป็นผู้กินสัตว์อ่าบริโภคสัตว์อะครับพี่วาครับก็เขากินซาก่
เอ อซากเนี่ยคือเราเราไม่ให้มันเป็นสัตว์ละมัน
คือหมายความว่าพวกนี้เขาจะไม่ได้ไปล่าใช่ไหม
เออไม่ได้ไปล่าใช่ใช่แรงไฮยีน่านะคะกินซากเราเรียกมันว่า
เขารออย่างเดียวเลย
detritivore
อ๋อนะฮะ
detritivore อ่ะ
เป็นผู้บริโภคซากเหรอครับอืม
อ่าเช่นไส้เดือนดินอย่างเงี้ยค่ะไส้เดือนดินเนี่ยเขาไม่มีประสิทธิภาพในการไปล่าใครได้
อ่าฮะเดี๋ยวแม็กซ์เสียชุดให้ดูก่อนแล้วกัน
อ่า <laughs> ใช่ไส้เดือนดินก็เดินมา <laughs> แล้วก็เจาะตามแขนขา
อุ้ยคัน
นึกออกไหมอ่าอย่างเงี้ยนะคะอ่าก็เรียกว่าผู้บริโภคซาก
อ่า ผู้บริโภคสัตว์
อ่าซื่อซากพืชซากสัตว์
ผู้บริโภคซาก ขออีกรอบหนึ่งครับพี่วาครับอนินทรีย์ถูกเปลี่ยนโดยผู้ผลิต
ผลิตอ่าเป็น
กลายเป็นอินทรีย์ละอ่าและอินทรีย์ก็คือมามาเนี่ย
อ่า มามีการส่งต่อพลังงานกันโดยการกินกันอ่า
อ่าส่งกันไปส่งกันมาส่งไปส่งมาส่งไปส่งมานะครับในผู้บริโภคอืมโอเค
ใช่ แล้ว สุดท้ายผู้บริโภคเมื่อล้มตายลง
ครับ ครับ
สารอินทรีย์จะถูกเปลี่ยนกลับไปเป็นสารอนินทรีย์อีกครั้งหนึ่ง
สารอินทรีย์อ๋อก็คือย้อนกลับสิอ่า
ใช่ดังนั้นสารเนี่ยจะมีการหมุนเวียน
ครับผมอ๋ออ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่าอ่ะโดยผู้ที่เรียกว่าผู้ย่อยสลาย
ผู้ย่อยสลาย
decomposer
ครับผม
โดยผู้ย่อยสลายเนี่ยมีประมาณสามอาณาจักร
ครับ
อาณาจักรมโนราคือแบคทีเรียเวลาเราตายไปแบคทีเรียย่อยสลายแล้วนะ
อ๋อ ครับผมมอนเนรามาแล้ว
อ่าไปฟังใจฟังใจทั้งหมดฟังใจฟังใจเห็ดรายีถึงเป็นผู้ย่อยสลายเวลาต้นไม้ล้มมาเห็ดขึ้น
ฟังใจ นะครับ อ๋อใช่ใช่ใช่เห็ดขึ้นตามขอนไม้ใหญ่ๆในป่าใช่ไหมเออนะครับ
อ่า ใช่ เพื่อย่อยสลาย ขอนไม้ก็จะมีเห็ดใช่ไหมคะอ่า
ฟังใจ นะครับ
ต่อมา
อันที่สามคืออะไรครับพี่วา
ก็ลาเมือกไงคะ
ลาเมือกอืม
อ่าลาเมือกนะก็เป็นผู้ย่อยสลาย
ลาเมือก ครับผม
อยู่อาณาจักรโปรติสตา
เขาบอกว่าขอไปอยู่ฟังใจได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะเธอไม่มีผนังเซลล์
อ๋อโอเคอดนะครับ
เพราะเธอยื่นเท้าเทียมได้เหมือน
อืม
อะมีบา
อ่าแต่ยังไฮโซกับมอนเนล่านะฉันมีนิวเค่ลียสนะนี่มีความรู้
อืม อาใช่แล้ วโอเคอ่ะนี่ก็เป็นการส่งต่อกันคราวนี้ถ้าเรามาพิจารณาการกินกัน
ครับ อ่าฮะ
จำได้ไหมคะว่า ในการกินกันคือการส่งต่อพลังงานอ่ะพลังงานมาสะสมที่ตอนนี้คืออยู่ที่พืชละ
อ่ะพลังงานอยู่ที่พืชก่อน
เราให้พืชเป็นผู้ผลิตอ่า
ผลิต นะ
พืชใกล้ๆตัวเราเมื่อกี้ที่สิงโตมากินผักกาดแล้วกัน
ผักกาด
อ่ะเราเริ่มต้นที่ผักกาดอ่าคนที่กินเนี่ยจะมีการอ้าปากมากินอย่างนี้
แครอทนะ ผักกาด
หัวลูกศรจะหันหาคนกิน
อ่าโอ้ เออเออจำง่ายจำง่ายจำง่าย
เพราะคนกินนะล่ะอ่า
อ๋อ
ตรงกลางคือลิ้น
นี่ เงี้ยแล้วก็
อ่า
<laughs> มีไปอันนี้อ้าปากก่อนหนึ่งอ้าปาก
อ้าปากอ่า
ปึ๊บนี่
นึกออกไหม
เออได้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 จำง่าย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 
อ่าจำง่ายไหมจำง่ายไหม อ่าผักกาดใครกินผักกาดดี
ก็
หนอนได้ไหมหนอนได้ไหมอ่าหนอนหนอนกินผักกาด
หนอนอ่ะหนอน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 
แสดงว่าหนอนเนี่ยเป็นคนรับพลังงานอันที่สองอ่ะการส่งต่อพลังงานจะเป็นลำดับขั้นอ่ะต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะจะมีคำศัพท์คำหนึ่งฝากไว้ชื่อว่า
ครับ
trophic level
trophic level
อ่า trophic level คือการกินกันเป็นลำดับขั้น
ครับ ครับ
ผักกาดเป็นขั้นที่หนึ่ง
อ่ะฮะ
ผักหนอนต้องเป็นขั้นที่
ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองครับ
สอง ใช่ อ่ะใครแต่หนอนเนี่ยเป็นคนกินผู้ผลิต หนอนเป็นผู้
หนอนกินผู้ก็เป็นผู้บริโภค
อันดับเท่าไหร่
อันดับที่ต้องเป็นผู้บริโภคลำดับที่อ๋อ
หนึ่ง
เรานับผักกาดหนึ่งนับสองนับนับหนอนเป็นสองแต่ถ้าพูดถึงผู้บริโภคเนี่ย
ใช่
หนอนเพิ่งจะเป็นแค่อันดับหนึ่งโอเคนะครับ
ใช่ และใครกินหนอนดีเอาเป็นไก่ได้ไหมไก่
อ่ะได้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 
อ่าเป็นไก่ไก่กินหนอนไก่เป็นลำดับพลังงานในการส่งต่อพลังงานคนที่สาม
สามนะ
อ่าแต่เป็นผู้บริโภคอันดับ
บริโภคลำดับที่สอง
เก่งมากอันดับสองอ่ะใครกินไก่ต่ออ้าปากมาแล้ว
อื มเออ อ่ะอ่ะเป็นอันนี้ก็เอาเป็นหมาป่า
โอ้ยใกล้ตัวเรานี่แหละนะคะ พี่แม็กเนี่ยแหละค่ะเราจะโยนไก่ให้พี่แม็กนะคะ
ไม่เอา กระโดดงาบอืมนะฮะ
ใช่ ถือว่าคนเนี่ยเป็นลำดับขั้นของพลังงานขั้นที่
อ่า สี่นะครับขั้นที่สี่
สี่อ่าเราเรียกว่าผู้บริโภคคนเป็นผู้บริโภคลำดับ
ลำดับที่สามครับผม
ใช่หรือเราเรียกว่าลำดับสุดท้ายก็ได้
อืม นะครับอ๋อคือคือมันจะมีกี่ลำดับก็ได้แต่พอสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเราตัดเป็นลำดับสุดท้ายไปเลยโอเคครับลำดับสามหรือสุดท้ายก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะหรือลำดับสามก็ได้แต่เป็นสุดท้ายแล้ว อ่า คราวนี้เนี่ยคือการกินกันคือการส่งต่อพลังงานอย่างนี้
อ่ะฮะ
อ่ะสมมุติว่าผักกาดมีพลังงานสร้างขึ้นมา แปดพัน กิโลแคลอรี่บาบาไม่มีไม่มีกิโลแคลอรี่เฉย
เพลงขึ้นเลยนะเนี่ย
พลังงานมีการส่งต่อกันนะคะตามกฎ
ตามกฎ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์อืม
แปลว่าพลังงานเนี่ยมีการส่งต่อเพียงสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ามันไม่ครบนะนั่นน่ะ
อ้าวมันหายไปไหนล่ะ
นั่นน่ะสิ
หายไปเก้าสิบนะ
อู้หายเยอะมากนะพี่วา
หายเยอะมากพลัง
ก็เนี่ยสมมติถ้าประกาศมีอยู่ แปดพัน มาถึงหนอนนี่แค่แปดร้อยนะ
ใช
แล้วทำไมมั่นหายไปเยอะขนาดนั้นนะฮะเนี่ย
เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันส่งต่อในบางอย่างมันส่งต่อไม่ได้และมันก็มีการใช้ในกระบวนการหายใจ
อืม เออก็จริงนะเพราะหนอนกินมาหนอนก็ต้องใช้ก่อนใช่ไหม่
นะ ใช ถูกต้อง
อ๋อโอเค
อ่ะไก่ก็ได้พลังงานเท่าไหร่คะ
ไก่เหลือแค่แปดสิบเองอ่ะโอ้
อ่า และคนละคนละ
โอ้โหคนที่เหลือแปด
ดังนั้นสังเกตว่าการส่งต่อพลังงานจึงสั้น
โอ้ อ่าฮะ
ห่วงโซ่อาหารคือการกินกันเพชรทอดหรือการส่งต่อพลังงานภาพนี้เรียกว่า
ครับผม
food chain
food chain ห่วงโซ่อาหาร
อาหารอ่า
เคยได้ยินอีกคำหนึ่งนะครับพี่ว่าอีกคำหนึ่งคือสายใยอาหารอ่ะ
ห่วงโซ่เนี่ยคือการกินกันเส้นเดียว
อ่าฮะ
ถ้ากินกันหลายเส้น เราเรียกว่าสายใยมันคือการส่งต่อพลังงานเป็นลำดับขั้นคราวนี้ลำดับขั้นมีประโยชน์อย่างไรพี่แม็ก
โอเค ครับ อ่าฮะ
ถ้าเราเอาห่วงโซ่มาตั้งขึ้น
ห่วงโซ่มาตั้งขึ้น
เราสามารถเขียนในรูปพีระมิด
อ๋อคือจากที่ตอนนี้เราเขียนเป็นแนวนอน
นะ
เดี๋ยวก่อนขอเปลี่ยนเป็นแนวตั้งโป๊ะขึ้นไปอ่าเป็นพีระมิด
ยะ เป็นพีระมิด พีระมิดในระบบนิเวศจะมีทั้งหมดสามอัน
ครับผม
มวลจำนวนพลังงานพูดค่ะ
อ้าว
มวลจำนวนพลังงานอ่ะเริ่มนะมวลมวลว่าอะไรคะน้ำหนัก
มวลจำนวนพลังงานเออเออ มวลคือน้ำหนักอ่า
อ่าในทางฟิสิกส์มวลนะมันอาจจะไม่ใช่น้ำหนักก็ได้
มันอาจจะไม่ใช่แต่ว่าเอาแบบว่าเข้าใจง่ายเอาเข้าใจง่าย
อ่าง่ายๆอ่าโอเคมวลก็คือเอาไปชั่งเลย
ครับผม
ในที่ดินหนึ่งไร่นะมีผักกาดกี่กิโลอ่ะสมมติชั่งได้ห้าสิบ
ครับ โกยมาเลยนะ
อ่าโกยมาเลย
แล้วทุ่มเลย
อ่าเราเรียกฐานว่าเป็น
ช่าง
trophic level หนึ่ง
อ๋อ trophic level one อื
อ่าหนอนชั่งอ่ะสู้ได้สามกิโล
ม อ่า
ไก่ได้สิบห้ากิโล
โอเค
คนได้สามร้อยกิโลก็ได้อยู่กันสามคนคนละร้อยโล
สามร้อยกิโลอ่าโอเค
ก็ได้พลังงานพีระมิดรูปแบบต่างๆก็แล้วแต่ฐานแคบฐานกว้างได้หมด
แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เป็นรูปนี้เสมอไปใช่ไหมครับพี่วาอ่า
อ่าใช่แล้วแต่ชั่งตามจริงแล้วแต่ห่วงโซ่เลย
ครับผม โกยมาช่างเลยอืม
อ่ามีเรื่องของมวลต่อมาจำอะไร
จำนวนครับผม
คราวนี้เวลาเราชั่งเรานับจำนวน
นับเลยหนึ่ง
ต้นหญ้าหนึ่งต้นกับต้นไม้หนึ่งต้นมันเท่ากันพี่แม็ก
โอ้โหไม่ใช่ว่า คือต้นหญ้าหนึ่งต้นแต่พอเป็นต้นไม้ไปนับหลายๆอันไม่ได้
ไม่ได้นับกิ่งไม่ได้ต้องนับหนึ่ง
ต้นไม้ทั้งต้นต้นไม้ทั้งต้นคุณคือหนึ่ง
ใช่
อ๋อโอเค
ดังนั้นถ้าเราเห็นพีระมิดจำนวนที่ฐานเล็กแปลว่านั่นคือต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่
แต่ถ้าฐานใหญ่แปลว่านั่นคือต้นไม้เล็ก
อ๋อ โอเค
ถ้าเรานับผักกาดแปลว่าต้องฐานใหญ่ถูกไหมแต่ที่ดินหนึ่งต้นมีหลายไร่เอ้ยมีหลายต้น
ฐานใหญ่เลย ใช่ ใช่ใช่
อ่าหนอนมีสมดอ่าประมาณสักสามร้อยตัวสมมติ
อ่าโอเค
ผักกาดพันต้นอ่าไก่นับได้สามตัวคนได้สิบแปดคนสมมุตินะก็ฐานเบี้ยวๆบูดๆได้ต้องไปนับจริง
ครับผม ครับผม อ่าโอเคครับ ครับ อ่าฮะต้องไปนับจริง
ต้องมีหลักการนับอีกอ่าต้องนับมาไปนับตามตรงให้ถูกต้อง
อืม อื ม อ่าฮะ เคยบอกเขาบอกว่าเวลานับจริงก็คืออาจจะนับพื้นที่หนึ่งแล้วก็เฉลี่ยแล้วก็คูณมาใช่ไหมนะครับอืมครับผม
อืม อืมเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณประมาณประมาณเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เพราะฉะนั้นถ้าฐานแคบเป็นต้นใหญ่
อ่าฮะ
ถ้าฐานใหญ่เป็นต้นเล็ก
ครับผม
ดังนั้นพีระมิดที่ฐานกว้างของจำนวนเนี่ยมักจะเป็นพวกแพลงก์ตอน
แพงต่ออ๋อใช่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 
เป็นต้นไม้เล็กๆเป็นหญ้าเป็นพืชเล็กๆโอเคไหมพืชไร่
แต่เมื่อกี้ข้อสำคัญก็คือถ้ามันฐานเล็กเนี่ยคือไปนับพวกต้นไม้ใหญ่ๆใช่ไหมครับอืม
ต้นใหญ่ใช่ฐานใหญ่ต้นไม้เล็กอ่าไปต่อนะ
ครับ ครับ
มวลจำนวนและอะไรสุดท้ายพลังอะไร
พลังงาน
พีระมิดพลังงานเนี่ยมันไม่เหมือนกับพีระมิดอื่นเห็นไหมคะว่าพลังงานจะทำไมเรื่อย
อ๋อลดลง
ๆลดลงดังนั้น trophic level หนึ่งอ่ะจะใหญ่สุด
เรื่อยๆอ่าฮะครับ
และ trophic level สี่นะหรือผู้บริโภคระดับสุดท้ายจะได้พลังงานน้อยที่สุด
ครับผมเพราะหมายความว่าตอนที่เป็นพีระมิดมวลกับจำนวนเนี่ยมันอาจจะมีหลากหลายรูปแบบแต่พอ่เป็นพลังงานเนี่ยขอบอกเลยว่า
ใช รูปแบบเดียว
รูปแบบฐานกว้างและแคบลงแน่นอนอ๋อ่
อ่าใช
โอเคเท่านั้น
เท่านั้นอ่า
นะฮะงั้นขออีกหนึ่งรอบนะครับพลังงานนะครับใช่ไหมครับจะเป็นพีระมิดรูปแบบว่าฐานกว้างข้างบนจะแคบลงอื
ฐานกว้าง อ ม
มส่วนอันอื่นเนี่ยจะมากะเกณฑ์เป๊ะๆไม่ได้ต้องไปชั่งจริงไป้นับจำนวนจริงๆอ่า
ใช่แล ว ใช่ แล้วการกินกันเส้นเดียวเรียกว่าห่วงโซ่
ห่วงโซ่ปึ๊บ
กินกันเยอะๆเรียกว่าสายอะไร
สายใหญ่
อ่ะแต่อยากจะบอกพี่แม็กภาพนี้ก่อนเด็กจะได้ไม่งง
ครับผม
ในภาพห่วงโซ่อันเนี้ยคนเนี่ยไม่ได้กินหนอนนะ
คนไม่ได้กินหนอนถูกต้องครับคนกินไก่
คนกินแค่ไก่อ่าแล้วไก่ก็ไม่ได้กินผักกาด
ใช่ ใช่หนอนเป็นคนกินครับ
แต่ถ้าเกิดครูทำอย่างนี้เพิ่มมาปุ๊บแปลว่าคนเนี่ยกินผักกาดแล้ว อย่างเงี้ยเรียกสายใยทันที
อ๋อ พอถ้ามันไม่ใช่เป็นเส้นตรงโป๊ะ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 มีแบ่บแยกออกมาปั๊บนี่อ๋อนี่คือจัดเลย
อา ใช่ หรือว่ามีหลายๆเส้นกินกันซับซ้อนก็เรียกว่าสายใยแล้ว
อ่าฮะ ครับผมนี่คือข้ามมาปุ๊บนี่สายใยเลย
อ่า แล้วคนเนี้ยก็กินผักกาดได้ด้วย
ต่อง่ายๆ อื
อ่า
ม
แบบนี้หรือว่าถ้าครูแม่กินหนอนก็โยงอีก
นะฮะ ก็กินอ่าสาย้ใยเลยพอเพิ่มพอเพิ่มอีกเส้นหนึ่งปุ๊บนี่เรียกว่ามันซับซ้อนมากขึ้นใช่ไหมครับ
<laughs> ได อ่า ใช่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ
อ๋อซับซ้อนมากขึ้นแล้วก็
ระบบนิเวศที่ซับซ้อนเนี่ยดี
ครับ
อ๋อมีความหลากหลาย
มีความหลากหลาย
ในทางชีวะอะไรที่หลากหลายเนี่ยดี
มันจะเกิดสิ่งใหม่ๆอย่างนี้เหรอฮะใช่ไหมฮะอืมเอ่อเรามาลองเขียนสายใยอาหารให้คุณผู้ชมเขาเห็นนะเด็กๆนิดนึงนะว่าสายใยอาหารเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันนึกด้วยเราจะเริ่มต้นจากเอาพืชสักสามอย่างแล้วกัน
ใช่ ดีมาก เด็กๆดูใช่ไหมอ่าว่ามันกินยังไง อ่าได้
พี่ว่าชอบกินอะไร
ผักกาด
ผักกาดเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วผักกาด
<laughs> ตั้งแต่แรกก็เหรอ
ผักกาดเอาเอานี้ก่อนนึกถึงเมนเดล
อ่ะ มีอะไรอีก อ่า
นึกถึงท่าน
แครอท
อะไรเล่าเมนเดลถั่วลันเตา
<laughs> เอาเหรอโอเค
ถั่วลันเตา อ่ะเห็นพี่ว่าพูดแครอทก็แครอทก็ได้
ถั่วลันเตา
แครอทนะแครอทนะฮะใครเอ่ยกินผักกาดเมื่อกี้ใครนะครับหนอน
อ่า
หนอนจริงๆมักว่าหนอนนะมันน่าจะกินหมดละทั้งสามอย่างนี้แหละนะ
ใช่
กินหมดละถั่วลันเตาก็กินแครอทก็กินใครอีกเนี่ยกินสามอย่างนี้พี่ว่าให้เลือก
อ่า ใครกินสามอย่างนี้อ้าวแครอทต้องใครกิน
อะไรดี กระต่าย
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 แต่กระต่ายกินหนอนไหม
จริงพวกกระต่ายก็กิน กระต่ายไม่น่ากินหนอนนะ
อ่า
ไม่น่ากินหนอนแต่กระต่ายน่าจะกินผักกาดด้วยนะแม็กว่าอ่ะโยงมาให้ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะ อ่ากินผักกาดด้วยผักกาดกินถั่วปะ
คงกินแหละโยนให้ก็กินหมดืน่ะอ่านะครับ
อ มกินพืชกินพืชอ่ะ
แล้วก็พี่วากินหนอน <laughs> เอาเอาคืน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 
<laughs>
วาเลนไทน์เธอกินหนอนอ่าโอเคแล้วเธอก็
ฉันเหรอเราเราแบบ
ไปเที่ยวนะไปพวกแบบกินของป่ามานี่กินกระต่าย
อ่า ฉันกินกระต่ายด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วเธอก็ไปเที่ยว
อ่า ฉันขอกินแครอทเหรอ
แอฟริกาแล้วเธอก็โดนสิงโตกินอ่าโอเค
อ่าเหรอฉันโดนสิงโตกินด้วย
แล้วสิงโตก็กินกระต่ายอันนี้คือซับซ้อนแล้ว
อ่าซับซ้อนแล้ว
พอซับซ้อนปุ๊บนี้ พูดว่าเป็นห่วงโซ่เนี่ยผิดไหมไม่ได้เลยใช่ไหมฮะไม่ได้
ไม่ได้ คือพูดถ้าจริงว่าห่วงถ้าพูดว่าห่วงโซ่
อ่าฮะ
ที่ซับซ้อน <laughs> นะก็เรียกว่าสายใยแล้วกัน
ที่ซับซ้อนอ๋อโอเค อ่าฮะ อ่าฮะสายใหญ่นะครับสายใหญ่
อืมก็คือกินกันยุ่งเหยิง
แล้วถ้าเกิดมีคำถามเขาถามว่า
อือฮึ
ถ้ามันมีสารพิษในพวกพืชต่างๆใครจะเป็นคนที่โอ้โหแย่เลยสารพิษเยอะสุดนี่ตอบได้เลยว่า
อ่าฮะ สิงโต
สิงโตสิงโตนะครับอ่า
อ่าแต่ต้องบอกว่าในการกินกันเนี่ยมันแปลกมากบางคนเนี่ย
อ่าฮะ
ในเส้นนี้อาจจะเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง
ครับ
แต่อีกสายเส้นใยหนึ่งอาจจะเป็นผู้บริโภคอันดับ
อันดับสองใช่ไหมครับ
สอง อ่าอย่างเช่นพี่แม็กลองโยงผักกาดไปให้พี่วาสิ
อ่าผักกาดไปหาหนอนและหนอนไปหาพี่วา
อ่า แสดงว่าตอนนี้พี่วาเป็นผู้บริโภคอันดับอะไรคะ
ลำดับที่สองครับ
อ่าแต่พี่แม็กโยงใหม่ถ้าพี่วากินผักกาดเล่น
กินผักกาดเล่นอ๋อใช่นะฮะพี่วากินผักกาดเล่นปุ๊บแบบนี้
อ่า พี่วากลายเป็นผู้บริโภคอันดับ
ลำดับที่หนึ่งเลยอ๋อ
น่า แสดงว่ามันมีหลายแบบ
เราไม่ เราจะไปบอก fix ไว้เลยว่าคนนี้เป็นลำดับเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้
อือหือ ไม่ได้ใช่แต่จะบอกว่าผู้บริโภคอันดับหนึ่งในห่วงโซ่อาหารจะเป็นผู้บริโภคพืช
อยู่ในเหตุการณ์อีกทีหนึ่งนะฮะ ครับ อ๋อใช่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 เพราะถ้าระดับหนึ่งคือต้องอยู่ติดพืชเลยอ๋ออ่ะก็มีข้อควรจำแบบนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ อ่า
งั้นเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เนี่ยศาสตร์ที่ต้องสะสมเยอะสุดในลำดับสุดท้ายขอเปลี่ยนเลยขอขอเปลี่ยนเลยเพราะหมั่นไส้มานานแล้ว
อ่าฮะ
<laughs> ใช่
<laughs> ว้ากินสิงโต
เธอคือคนที่กินสิงโต
เธอร้ายกับฉันมาก
และเธอเป็นคนที่มีสารพิษเยอะมากวาเลนไทน์
<laughs> อ่า
<laughs> นะฮะอ่าเรียบร้อย
อ่าอย่างนี้พี่ว่าเป็นผู้บริโภคอันดับใดบ้าง
อ่ะไหนมาเช็คขอขอเช็คเส้นนี้กันนะเป็นห่วงโซ่เส้นนี้
อ่า อ่า
ตึ๊ดอันนี้หนึ่งนะ
หนึ่งอ่า
สองอ่ะก็สามเออแสดงว่าเมื่อกี้แบบนี้คือหนึ่ง
อ่า หนึ่งแล้วกินกระต่ายเป็นสอง
ใช่ไหม โป้โป้เป็น
สองแล้วกินสิงโตเป็น
สองแต่พออีกอันหนึงปุ๊บเป็นเป็นสามอืม
อ่าเห็นไหมเป็นได้หลากหลาย
ครับพี่วาแล้วตอนจบอะแม็กเคยเห็นนะฮะสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่าพี่วาจะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย
อือหือ
แต่เมื่อเราได้จากโลกนี้ไป
อืม
มันก็จะพลังงานของเราอ่ะก็จะกลับคืนสู่พื้นโลก
อ่าโดยใครโดยใคร
กลับคืนสู่ดิน โดยน่าจะเป็น
ผู้อะไร
ผู้ย่อยสลายป่ะครับอืมแล้วจะโยงลูกศรตรงนี้ได้ไหมครับพี่วา
เก่งมากเพราะฉะนั้น จริงๆ แล้วเนี่ยเราเราเรียนเราจริงๆ แล้วห่วงโซ่เนี่ยมันมีการห่วงโซ่หลายกลุ่มมาก
ครับ
กินอ่ามีห่วงโซ่ที่เริ่มจากผู้ผลิตเริ่มจากเอ่อซากมามีห่วงโซ่อาหารแบบอ่าปาราสิตมีหลายแบบ
ผู้ผลิต ครับ อ๋อก็หมายความว่า
อ่าแต่ถ้าในหลักสูตรของเราเนี่ยนะก็จะเริ่มที่พืชอย่างเดียว
อ่าฮะ เริ่มที่พืช
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะไม่โยงไปที่ผู้ย่อยสลาย
อืม อ๋อเข้าใจละ
แต่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าผู้ย่อยสลายเนี่ยก็จะรับสารเป็นลำดับสุดท้าย
อ่าฮะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเราจะเอาคือถ้าเราไม่อยากมากำหนดรูปแบบเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็จะมีพลังงานถ่ายทอดให้ผู้ย่อยสลาย
จริงๆใช่ค่ะ ใช่เรารู้อยู่แล้วเรารู้ในใจเก็บไว้ในใจ
ใช่แล้วผู้ย่อยสลายก็จะ
ใช่หมุนอ่าหมุนมาใหม่ใช่ค่ะ
มีพลังงานหมุนเวียน พลังงานมันก็เลยไม่ได้หมดไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อแต่ว่า
ใช่ พลังงานมาลดลง
เป็นที่ทราบกันดีว่าโดยทั่วไปเราจะเริ่มต้นจากผู้ผลิตก่อนดีกว่านะครั่บแล้วก็ไปปิดที่ลำดับสุดท้าย
ใช อือหือ
แบบนี้นะครับพี่วาครับเราพูดถึงเรื่องสัตว์กันมาแล้วเนี่ยมันมีคำหนึ่งครับที่แบ็คได้ยินมาแต่ว่าก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็คือเรื่องของพฤติกรรมของสัตว์ครับ
อือหือ อือหือ
แล้วบอกว่ามันมีพฤติกรรมที่มีมาโดยกำเนิด
อือหือ
อันนี้พอจะเดาได้ก็คือเราเกิดมาเราก็พี่ว่าเกิดมาก็นิสัยแย่คือ
ทำไปเลย อุ้ยนิสัยไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด
เกิดมาเป็นคนแย่อ๋อเหรอ
อะไรแรงมาก
ตอนเป็นเด็กกรี๊ดปาเข้าของ
<laughs> โตขึ้นล่ะ
กรี๊ดหนักกว่าเดิม
นั่งสงบสมาธิเลย
ไม่จริงพฤติกรรมมันของสัตว์มันแบ่งเป็นยังไงบ้างครับพี่วาครับ
พฤติกรรมสัตว์เนี่ยเราเรียกว่า behavior
ขออีกรอบหนึ่งฮะ
behavior
โอ้
พฤติกรรมนะจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดเป็นพฤติกรรมที่พันธุกรรมเนี่ยมีบทบาทมากกว่าสิ่งแวดล้อม
ครับ อ่า อืม
ถ้าสิ่งมีชีวิตในสปีชีส์เดียวกับเราทำได้เราต้องทำได้
ครับ อ๋อสปีชีส์เดียวกันต้องทำได้เหมือนกัน
เช่นอ่าเราต้องทำได้เหมือนสัตว์ในกลุ่มเดียวกับเรา
นะฮะ
เราเรียกว่าพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดแต่พฤติกรรมที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีบทบาทมากกว่าพันธุกรรม
ครับ อ่าฮะ
เราเรียกว่าพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้
เรียนรู้เกิดจากการเรียนรู้
อ่าพฤติกรรมมีสองแบบนะมีมาแต่กำเนิดกับเกิดจากการเรียนรู้
อ่าสมมติว่า กรี๊ดเมื่อตกใจ
เอาอย่างนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นคือพฤติกรรมเนี่ยต้องบอกว่าในชีวะเนี่ยมันซับซ้อนมากมันไม่สามารถยกตัวอย่างพฤติกรรมที่แยกกันชัดเจนบางทีเราจะไม่ศึกษานึกออกไหม
ครับ อืมอ๋อเพราะว่ามันก็มา
เช่นการกรีดเนี่ยมันหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นเราจึงแยกวิชาพฤติกรรมศาสตร์เนี่ยอยู่ในรูปของจิตวิทยา
รวมกัน อืม จิตวิทยาอ๋อ
เพราะฉะนั้นชีววิทยาเนี่ยจะมีความใกล้ชิดกับจิตวิทยาพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่แบบ
อ่ะ
เลี่ยงจากไล่จากต่ำไปหาวิทยาการต่ำไปหาสูงเลยนะ
ครับผม
แบบแรกคือพฤติกรรมแบบไคนีซีด
ครับ
อ่ะไคแบบเนี้ยจำอย่างนี้ไคไคคำคำอ่าเป็นพฤติกรรมที่เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างง่ายไม่มีทิศทางแน่นอน
ใครใครคำคำ อืม อ่าฮะ
เช่นแมลงสาบเดิน ชนอะไรเปลี่ยนทิศชนอะไรเปลี่ยนทิศเดินไปมั่วเอามือตีตุ๊บขึ้นหน้าฉันเลยนึกออกใช่ไหมเป็นพฤติกรรมที่ไม่ได้สัมพันธ์กับสิ่งเร้าตอบสนองมั่วๆ
อ้าว อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ เออเออ
อ่าอย่างเช่นกุ้งเคยเห็นกุ้งไหมกุ้งเวลาอยู่ในน้ำอ่ะไม่เต้น
ครับ อ่าฮะ ไม่เต้น
เต้นเบาๆ
เต้นเบาๆ
ใช่ไหมแต่พอน้ำเริ่มแห้งอยู่ในที่เริ่มแห้งขึ้น
<laughs> เต้นเบาๆอ่าอ่าฮะ
ดีด
ดีดเลยอ่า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 
จ้าแต่ไม่ได้มีทิศทางไม่ใช่ดีดออกไปหน้าตลาดใช่ไหมนึกออกใช่ไหมหนีออกจากบ้าน
ครับ อืมอ่าใช่ใช่เคยเห็นมันแบบดีดจนออกจากถาดที่เขาขายปุ๊บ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 
อ่าออกจากถังแต่ใช่แต่ว่าไม่ก็ไม่ได้ไปตามทิศทางไม่ได้เรียงหน้ากระดานไปอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ่าฮะก็คือแบบมั่วๆล่ะอืม
อ่าเราเรียกว่าพฤติกรรมแบบ kinesis คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบไม่มีทิศทาง
kinesis ครับผม
อ่ะอีกพฤติกรรมหนึ่งเขาเรียกว่า taxis
Taxis
tax ก็คือทิศ
Tactics Tactics อ๋อ
เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบมีทิศทางแน่นอนเช่นแมงเม่าบินเข้า
แบบมีทิศทาง เออกองไฟ
แมลงวันตอม <laughs> นี่เรียกว่า taxis คือการตอบสนองอย่างมีทิศทางที่แน่นอนนะคะ
<laughs> Taxis อ่าครับผม
ถ้าสองอันนี้มันทำงานสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมก็เรียกว่า orientation ก็ได้
orientation
อ่า orientation
ครับ
อ่ะไปต่อพฤติกรรมที่สามที่มีมาแต่กำเนิดเรียกว่า
อ่ะสามครับ
reflex
reflex
พฤติกรรมแบบ reflex เนี่ยเป็นการตอบสนองแบบไม่ได้คิดไม่ได้มีไม่มีมาแต่กำเนิด
แบบไม่ได้คิด อ่ะ
แบบว่าอย่างรวดเร็ว
อ่าฮะ
อ่ะ
เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอืม
อืมรีเร็วเป็นการสั่งการแบบไม่ผ่านสมองนะ
รีเร็วรีเร็ว อ่า
ไม่ได้คิดเลย
เฮ้ยฮับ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 ฮ่า
ทำเลยเช่นเอามือนี้จิ้ม
เอาทุก
จิ้มตา <laughs> ช้ามาก
อันนี้เมื่อกี้ช้ามากเลยนะ ช้ามากเลยนะ
พี่ว่าเอามือจิ้มตาคุณพี่แม็ก
<laughs> ถ้าจิ้มจริงคือตาบอดแล้วล่ะ
ต้องกระพริบทันทีเลย
<laughs> โอเค
นึกออกใช่ไหมคะเหมือนเวลาคุณพี่แม็กเอามือไปแตะอะไรร้อนๆอ่ะ
นะฮะ อุ้ย
ใช่มีใครเคยอุ้ยร้อนจังร้อนมากๆไหมไหมอืม
ร้อนจังทำไมมันร้อนขนาดนี้ร้อนมากไม่ไม่ไม่
เป็นพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ดีมากช่วยให้สิ่งแวดล้อมเราอยู่รอดเพราะเป็นการทำหนีเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า อ๋อ เอาตัวรอดอ่าครับผมแล้วสี่ล่ะครับพี่วาครับผม
เออเอาตัวรอดใช่ สี่คือพฤติกรรมที่เรียกว่าสัญชาตญาณ instinct instinct
Instinct โอ้โห
หรือเรียกว่า chain of reflex หรือ
โปรดทรงอ๋อ
reflex ต่อ เนื่อง
chain of reflex นะฮะอืม
อ่าก็คือพฤติกรรมที่ที่เราทำทำเป็นตั้งแต่เกิดเช่นพฤติกรรมการดูดนมแม่
อืมไม่ไม่มีใครสอน
มีไหมคุณแม่เคยเปิดคอร์สไหม
อ่ามาฟังแม่ก่อนนะลูกฟังนะเดี๋ยวนะ
อืมอีกแป๊บหนึ่งแม่เปิดนม
<laughs> หนูดูด
แล้วหนูห้ามเขิน
อ่า
<laughs> แม่ก็เขินเหมือนกันใช่ไหมแล้วเตรียมทำปากจุ๊บนะคะอย่างเงี้ยไม่มี
อ่า อ่าก็จริงเนอะตอนเป็นเด็กคือแบบ เอาเขาแบบว่าแบบจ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 บเลยอ๋อสัญชาตญาณ
อ่า ใช่เราดูดได้พฤติกรรมการกกไข่ไก่ยายเคยสอนไก่แม่ไหม
อืม ไก่ยาย
เดี๋ยวถ้าแกคลอดลูกมาอย่าไปไหน
ก็จริงเนอะ
นั่งอยู่เนี่ยนะอ่ารู้เอง
มันก็รู้เองเนอะ มันก็รู้เองเนอะอ๋อ
พฤติกรรมการสร้างรังของนก
ก็ไม่มีใครสอน
แต่อย่างนี้พี่ว่าจะยกตัวอย่างข้อสอบเคยเล่นนะ
ฮะ
การสร้างรังของนกเนี่ยตอนแรกอะนกเกิดมาปากกล้ามเนื้อมันยังไม่แข็งเขาจะสร้างรังไม่สวย
ครับ อ่าฮะ
แต่พอโตขึ้นแล้วรังจะสวยขึ้นเขาไม่ได้เรียนรู้นะเขาทำได้เหมือนเดิมแต่แค่มันดีขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ เขาทำ ทำได้ดีขึ้นเพราะว่าร่างกายมันเหมาะเหมาะขึ้นนะครับ
โครงสร้างใช่ค่ะ เช่นการบินของนกเนี่ยมันนกไม่เคยเรียนนะ
เดี๋ยวมันก็บินเอง
การบินพลเรือนนกไม่มี
<laughs> เปิดคอร์สไหม
<laughs> นึกออกไหมอ๋อ
อืมนะฮะมันก็บินเองก็
นะคะก็ทำเองเนี่ยแหละเรียกว่าพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด
นะฮะ กำเนิดนะครับโอเคมีแต่กำเนิดเนี่ยมีอยู่สี่ครับพี่วาแล้วแล้วไม่กำเนิดไม่ไม่ได้มีแต่ตั้งแต่กำเนิดเขาเรียกว่าอะไรครับพี่วา
อือหือ พฤติกรรมนั้นเรียกว่าพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้
เรียนรู้ว้าว
มีห้าแบบอ่ามีห้าแบบนะเล่าง่ายๆแบบนี้เลยอันที่หนึ่งคือพฤติกรรมแบบความเคยชิน
ห้าแบบเลยนะ ครับ เกิดทำจนชิน
เคยชินเช่นเราเป็นสุนัข
ครับ
แม็กเป็นสุนัขเห็นเครื่องบินครั้งแรกเบล
<laughs> เออ
เออ เห่าเครื่องบินแต่ถ้าเราพาสุนัขตัวนี้ไปเที่ยวสุวรรณภูมิ
อ่า อ่าฮะ
บินขึ้นลงทั้งวันทั้งคืนเห่าไหม
ก็เบื่อแล้วเหรอเออเบื่อแล้วอ่ะเออ
อ่าเบื่อแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเคยชินอ่าความเคยชินคือการลดการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่ไม่จำเป็น
อ๋อ เฉยเฉยละเฉยเฉยละ
มาไม่ทำก็ไม่เป็นไรอ่าพฤติกรรมที่สองเรียกว่าพฤติกรรมแบบฝังใจ
ฉันเฉยเฉยละ ฝังใจ
เออไม่ใช่ว่าจดจำเธอทิ้งฉันฉันฝังไม่ใช่
ฉัน จะไม่ยุ่งกับ
มันคือการจดจำในระยะวิกฤตคือระยะแรกเกิดเช่นพี่แม็กเกิดเป็นห่าน
ในระยะวิกฤต อ่าฮะ <laughs> ทำไม
ลืมตาขึ้นมาเห็นอะไรครั้งแรก
เห็นเห็นอ่าเห็นก้อนหิน <laughs> เห็นคน
อ่าแต่ต้องเคลื่อนที่ด้วยอาสมมติว่าเอาก้อนหินแล้วเราเอาเชือกลาก
อ๋ออ่าเห็นคน อ่าอ่า
ลูกห่านจะคิดว่าก้อนหินนะคือแม่เดินตามเลย
เออเนอะตลกมากเลยอ่ะ
ถ้าลืมตาเป็นห่านนะแล้วก็จะเดินตามเนี่ยคือ
อืมอืมอืม
มันจริงๆแล้วเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความอยู่รอดนะพฤติกรรมแบบเนี้ย
อ่าฮะเป็นธรรมชาติปกติมันคงไม่มีใครไปแกล้งห่านอืม
มันทำให้เราจดจำใช่อะอย่าง ใช่ใช่อะอย่างเช่นเราตื่นมาเช่นเราเกิดมาเป็นแมลงวันแล้วจะ <laughs> เหม็นน่ะใช่ไหม
เหม็น
เวลาเรามาวางไข่เราจะมาวางไข่ที่เดิมที่เหม็นเพราะเราจะอยู่รอดไง
อืม โหเอออ่าอ่าอ่า
น่านึกออกใช่ไหมคะเหมือนแมลงวันบางตัววางไข่บนใบไม้
ครับ
เวลาเราท้องปุ๊บก็หาใบไม้ละหาไม่ได้ก็คือชุดรอดอก็ได้
หาใบไม้เลยหาใบไม้เลย <laughs> จุดรอดอเขียว
<laughs> ใช่นึกออกไหมอ่ะเขียวเหมือนกันพฤติกรรมที่สามก็เรียกว่าพฤติกรรมแบบ
อ่า อ่าสาม
มีเงื่อนไข
มีเงื่อนไข
ก็คือเป็นความที่เราเรียนรู้นะสิ่งเราแท้คล้ายเป็นสิ่งเราเทียม
เราแท้เราเทียม
อ่าอย่างเช่นเวลาพี่แม็กเนี่ยจะน้ำลายไหลเมื่อเห็นอาหาร
อืมอืมอืม
เห็นอาหารน้ำลายไหลแต่ถ้าพี่วาทำการทดลองพี่แม็กสั่นกระดิ่งวางอาหารสั่นกระดิ่งวางอาหาร
อืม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 
พี่แม็กวันหลังพี่วาหยิบอาหารออกแค่สั่นกระดิ่งพี่แม็กก็น้ำลายไหลแล้ว
อืมโอ
พอรู้ว่าถ้าได้กินเราจะได้กินอาหาร
้ อาหารคือเราแท้
ใช
กระดิ่งคือเราเทียมอ๋อเราปลอมเราเทียม
่กระดิ่งคือเราปลอม วันแรกเอาสิ่งอาหารมาให้น้ำลายไหลแต่วันแรกเอากระดิ่งมาจะน้ำลายไหลหิวกระดิ่งไหม
น้ำลายไหล ไม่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 
ไม่ต้องฝึกฝนนะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
และพฤติกรรมที่สี่เราเรียกพฤติกรรมแบบลองผิดลองถูก
สี่ครับ ลองผิดลองถูก
ต้องลองก่อนถึงจะรู้ว่าไหนถูกอ่าเราต้องลองต้องใช้สัญชาตญาณในการเรียนรู้
อ่าฮะ แล้วก็เก็บเป็นประสบการณ์อ๋ออ่าฮะ
ใช่ใช่และพฤติกรรมสุดท้ายคนเนี่ยมีพฤติกรรมนี้ดีมากเรียกว่าพฤติกรรมแบบใช้เหตุผล
ใช้เหตุผล
ตัดสินใจครั้งเดียวถูกเลย
โอ้ดูมีความรู้เป็นคนเก่ง
อ่าเช่นอย่างพี่ว่าหลงป่าพี่ว่าก็ใช้ความรู้ประมวลทุกอย่างเราเห็นแหล่งน้ำตอนมานะเราเดินไปตามลำธารน้ำไหลมาตรงนี้
อ่า อ่ะก็ต้องนึกย้อนกลับไปปุ๊บปั๊บหาทางออกได้อ๋ออันนี้ก็คือเป็นพฤติกรรมของการเกิดจากการเรียนรู้เหมือนกันอืมโอ้โห
ใช่ต้องใช้ประสบการณ์ทุกอย่างอืมนี่แหละมันคือการซับซ้อน ใช่แล้ว สัตว์ยิ่งมีสมองซับซ้อนยิ่งมีระบบประสาทที่พัฒนาก็จะมีพฤติกรรมที่ซับซ้อนขึ้น
อ่าฮะ ซับซ้อนมากขึ้นใช่ไหมครับวันนี้เรื่องนี้สนุกมากเลยนะครับตั้งแต่เราเรียนเรื่องของการแบบว่าถ่ายทอดพลังงานมีเรื่องของสารเคมีด้วยนะฮะซึ่งมันไม่ได้ลดลงนะครับยิ่งถ่ายทอดไปนะครับก็ไปเก็บอยู่ที่ผู้บริโภคเราสุดท้ายแล้วพี่วาก็ได้เล่าเรื่องของพฤติกรรมสนุกมากพี่วาชอบตรงที่แมลงวันเกิดในกองเอือ
อ่า
<laughs> ชอบนะฮะทุกคนครับสนุกมากเลยนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณพี่วานะครับที่ว่ามาให้ความรู้กับพี่แม็กทุกครั้งเลย
ค่ะ ได้เลยเดี๋ยวไปเถียงคนอื่นให้ได้ละ
นะฮะนะฮะ ไปเถียง <laughs> เราจะเถียงถูกเราด้วยนะปกติเถียงผิดๆนะ
โอเค
<laughs> โอเคนะฮะโอเคครับแล้วพบกันใหม่กับรายการวาดวิทย์ครับ สวัสดีครับ เริ่มตั้งแต่แสงจากดวงอาทิตย์ครับมากลายเป็นพลังงานนะครับ ถูกเปลี่ยนนะครับโดยผู้ผลิตครับ หลังจากนั้นมีการกินกันนะครับ เกิดการถ่ายทอดพลังงานครับ เราก็พบว่ามันจะมีการถ่ายทอดสารพิษด้วยโอ้โหอันนี้เนี่ยน่ากลัวมากครับ อัดแน่นเต็มๆที่ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายครับ เมื่อเราพูดถึงห่วงโซ่อาหารต้องเป็นการถ่ายทอดเป็นแบบเส้นตรงโป๊ะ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 พอซับซ้อนมากขึ้นกลายเป็นสายใยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ รวมถึงเรื่องของพฤติกรรมของสัตว์ที่มีมาแต่กำเนิด แล้วก็เกิดจากการเรียนรู้อีกด้วยนะครับ วันนี้สนุกมากเลยครับ และนี่ก็คือนะครับเลคเชอร์ของพวกเราครับจดตามกันเรียบร้อยใช่ไหมครับนะครับ และในครั้งหน้าครับกับรายการวาดวิทย์นะครับ จะเป็นเนื้อหาส่วนไหนครับ เตรียมปากกาให้พร้อม แล้วเดี๋ยวมาวาดวิทย์กันครับ พี่ว่าไม่ใช่ทาสแมวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฉันทาสรักฉันข้างรักเขาไม่ข้างแมว
โอ้ ทาสรักโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วอย่าบอกนะว่าพี่วาทานเนื้อสัตว์เนี่ย
อืมดูจากหน้าแล้วเจ้าแม่กวนอิมให้อภัย
โอ้ โอเค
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 อ่า
แล้วทำไม
อย่างเช่นโลกเราเนี่ยมีสองเพศไม่หลากหลาย
ก็เลยต้องมีหลายเพศ
ทุกวันนี้หลายเพศละใช่พี่แม็กก็คือยี่สิบ
อืมสนุกเลย
<laughs> หลากหลายอ่าห้ลากหลายเนี่ยมันก็มีความหลากหลายเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเธอห่วงใย
<laughs> สิบเก้าสิบเกาอ่านะครับ อ่าฮะอืม <laughs>
<laughs>